สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก อ่ะ ต่อไปเป็นสระไทยนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อ่ะ ต่อไปทบทวนสระอา สระอา กอากา ขออาขา งออางา ชออาชา ตออาตา ทออาทา นออานา หออาหา ปออา ปา มออา มา ผอ อา ผา ฝอ อา ฝา ยอ อา ยา รอ อา รา ลอ อา ลา ฮอ อา ฮา อ่า เด็กๆดูสิคะ วันนี้คุณครูมีสระใหม่มาด้วย สระอะไรคะลูก สระอู อ่ะ ขอไข่ สระอู ขออูขู คอควาย สระอู คออูคู จอจานสระอู จออูจู ฉอชิง สระอู ฉออูฉู งองู สระอู งออูงู ชอช้าง สระอู ชออูชู ซอโซ่ สระอู ซออูซู นอเนน สระอู นออูนู ดอเด็ก สระอู ดออูดู ตอเต่า สระอู ตออูตู ถอถุง สระอู ถออูถู ทอทหาร สระอู ทออูทู นอหนู สระอู นออูนู บอใบไม้ สระอู บออูบู ปอปลา สระอู ปออูปู พอพาน สระอู พออูภู ฟอฟัน สระอู ฟออูฟู มอม้า สระอู มออูมู ยอยักษ์ สระอู ยออูยู รอเรือ สระอู รออูรู ลอลิง สระอู รออูรู วอแหวน สระอู วออูวู สอเสือ สระอู หออูหู หอหีบ สระอู หออูหู ออ่าง สระอู ออูอู หอนกฮูก สระอู หออูฮู ต่อไปนะคะ เราจะทบทวน สิบสอง ปีนักกษัตริย์ อ่ะ ปีชวด หนู ปีฉลู วัว ปีขาน เสือ
ไอ้ไก่กูโทรแล้ว
ปีเถาะ
ไอ้ไก่
กระต่าย
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยววันเนี้ยเขามา
ปีมะโรง มังกรหรือว่างูใหญ่นะคะ ปีมะเสง งูเล็ก ปีมะเมีย ม้า ปีมะแม แพะ ปีวอก ลิง
เขามาให้ก่อนสิบเอ็ดโมง
ปีระกา ไก่ ปีจอ สุนัข ปีกุล หมู อ่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนเรื่องที่คุณครูสอนไปด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ